สวัสดีค่ะครูอ้อยมาแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยเปล่งประกายหนูน้อยน่ารักนะคะ วันนี้ครูอ้อยมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปร้องและทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย กอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปาก ต่อเต่าเอาไว้ที่ตา ส่วนมอม้าเอาไว้ที่จมูก ลอลิงเอาไว้บนไหล่ ขอไข่เอาไว้ที่แขน ความรักของเราขาดแคลน เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปหัดร้องและก็ทำท่าทางประกอบเพลง และที่สำคัญอย่าลืมอัดคลิปส่งให้ครูอ้อยดูด้วยนะคะ วันนี้ครูอ้อยไปก่อนละ บ๊ายบาย